โครงการค่ายสหวิทยาการสังคมศึกษาสู่อาเซียน รุ่นที่ 6 กิจกรรมอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่น การทำแกงไตปลาแห้ง ที่มาและความสำคัญ การจัดการเรียนรู้ด้วยการจัดค่าย ถือเป็นกิจกรรมการเรียนรู้นอกห้องเรียนที่ครูจัดให้นักเรียน เพื่อเพิ่มพูนความรู้ด้วยประสบการณ์จากแหล่งเรียนรู้ ซึ่งเป็นสถานที่จริงผ่านประสาทสัมผัสทั้ง 5 จากการสังเกต การสำรวจ การทดลอง การปฏิบัติจริง และเชื่อมโยงกับการเรียนรู้ในห้องเรียน โดยบูรณาการทักษะหลายด้านเข้าด้วยกัน พร้อมกับการปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เพื่อผู้เรียน มีความเข้าใจในสังคมท้องถิ่น มีความรักในสิ่งแวดล้อม และก้าวทันสังคมโลก เรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม โรงเรียนสภาราชินี 2 เห็นความสำคัญดังกล่าว จึงจัดโครงการค่ายสหวิทยาการสังคมศึกษาสู่อาเซียน รุ่นที่ 6 กิจกรรมอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นขึ้น เพื่อให้นักเรียนได้อนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่น การทำแกงไตปลาแห้ง อันทำให้เกิดความรัก ภาคภูมิใจในท้องถิ่น และตระหนักถึงการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด วัตถุประสงค์ เพื่อให้นักเรียนได้รับประสบการณ์ตรงในการทำแกงไตปลาแห้ง เพื่อสร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นขึ้น การทำแกงไตปลาแห้ง ผลการดำเนินงานจากการจัดกิจกรรมโครงการค่ายสหวิทยาการสังคมศึกษาสู่อาเซียน รุ่นที่ 6 กิจกรรมอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นให้แก่นักเรียนโรงเรียนสภาราชินี 2 วันที่ 28 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 ณ โรงฝึกงาน โรงเรียนสภาราชินี 2 สรุปผลได้ว่า 1. มีนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมครั้งนี้จำนวนทั้งสิ้น 40 คน เป็นนักเรียนชาย 21 คน และนักเรียนหญิง 19 คน มีอายุระหว่าง 13-15 ปี โรงเรียนสภาราชินี 2 2. นักเรียนได้รับประสบการณ์ตรงในการเรียนรู้สังคมศาสตร์ทุกมิติ มีความรู้ด้านภูมิศาสตร์ ประวัติศาสตร์ สังคม วัฒนธรรม และสิ่งแวดล้อมในพื้นที่จังหวัดตรัง มีจิตสำนึกในการรักท้องถิ่น อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมเพิ่มขึ้น และสามารถนำเอาความรู้ที่ได้รับไปประยุกต์ใช้ในสถานการณ์ปัจจุบันที่ประเทศไทยเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนได้ ซึ่งตรงกับวัตถุประสงค์และเป้าหมายที่โครงการได้กำหนดไว้ ขอบคุณค่ะ